สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะพามาหานักเตะน่าใช้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกันค่ะ อ่า คนนี้เลยค่ะ มิลานสคริเนี่ย ราคา สองแสนแปดหมื่น จี พี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อายุ ยี่สิบหก สไตล์การเล่น Destroyer หรือนักเตะที่เน้นเข้าบอลหนักนะคะ พร้อมกับสกิลที่ติดมากับตัว ห้า สกิล กดซื้อเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกแล้วก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สี่สิบ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพที่ทำให้มิลานสคริเนียมีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ playstyle คือ อัพความเร็ว ความอึด สี่ ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ แปด การเล่นเกมรับ สิบเอ็ด จะเหลือ point อยู่ สาม point นำไปอัพ playstyle เพิ่มนะคะ จะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลัง จะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เดี๋ยวเจเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆค่ะ แต่ยังเป็นค่าพลังที่ยังไม่รวม boost เพิ่มนะคะ อัพเลยค่ะ แล้วเราก็มาอัพ playstyle เพิ่มนะคะ ถ้าเลือกเป็น Position Game จะอยู่ที่ แปดสิบแปด Quick Counter จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า Long Ball Counter จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม Out Wide จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม Long Ball จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง แต่เจนตอนนี้เล่น Out Wide อยู่นะคะ เจนขอเลือกอัพ Out Wide ค่ะจากนั้นก็นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย